เผยภาพ รถกระบะ คันใหม่ แม่น้องวีนอ หลังโกหกสังคม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งช่องทันกระแส แชร์ทุกข่าว ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้ค่ะ เผยภาพ รถกระบะคันใหม่ แม่น้องวีนอ หลังโกหกสังคมจากกรณีที่หลายคนกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมาก ว่ากรณีนี้จะเข้าข่ายมีความผิดหรือไม่ หลังจากน้องวีนนักเรียนชายชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 6 วัย 18 ปี ชาวจังหวัดพัทลุง สอบติดคณะแพทย์มหาวิทยาลัยชื่อดัง แต่อ้างว่าไม่มีเงินเรียนหมอ จนคนแห่บริจาคกันมากมาย ก่อนจะประกาศปิดบริจาคเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2566 ไม่มีการเปิดเผยยอดเงิน ต่อมาโลกออนไลน์ได้แฉว่าที่จริงแล้วน้องวีนและแม่ ไม่ได้ยากจนอย่างที่อ้าง เช่นโพสต์อวด iPhone 12 และ Apple Watch ส่วนแม่นั้นจะไปไหนมาไหนก็ใส่ทอง แต่งตัวใส่แบรนด์เนม และต่อมาวันที่ 18 มกราคม 66 เพจสอนยุทธ สุธนจินดา กรรมกรข่าวได้เผยความคืบหน้าระบุว่าถูกต้ม วันนี้ผู้สื่อข่าวช่อง 3 ยังลงพื้นที่ติดตามเรื่องน้องวีนอจนทิพย์ โดยขอพบกับแม่น้องวีนอ นางอัมพาแต่ไม่สามารถติดต่อได้จากการสังเกตบ้านของน้องวีนอ ซึ่งเป็นบ้านที่ตั้งอยู่เดี่ยวในสวนยางพารา พบว่าล่าสุดมีรถกระบะใหม่จอดอยู่ ต่อมาได้เข้าไปสอบถามเพื่อนบ้านว่าครอบครัวน้องวีนจนจริงหรือไม่ ทางเพื่อนบ้านบอกว่าจนได้ไง รับชื่อนำยางพาราและชอบทำตัวเป็นไฮโซ แต่ยอมรับว่าน้องวีนเรียนเก่งจริงๆ ขณะที่เพื่อนบ้านอีกรายบอกว่า สื่อโดนต้ม เพราะครอบครัวน้องวีนอไม่ได้จนอย่างที่ครอบครัวออกมาพูดและเป็นข่าวในตอนแรก คนในหมู่บ้านรู้ดี ด้านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 นายพิเชษฐ์ พลอยดำ และนายสมคิดทองสง อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนปัญญาวุฒิที่ออกมาพูดปกป้องน้องวีนอและแม่ว่า ครอบครัวค่อนข้างขัดสนล่าสุดผู้สื่อข่าวติดให้สัมภาษณ์ว่าพวกเราถูกต้ม โดยลุงของน้องวีนที่เป็นเพื่อนกัน ชื่อที่เป็นคนให้รายละเอียดทั้งหมดว่าครอบครัวดังกล่าวมีฐานะยากจน พวกผมก็จะเข้าไปช่วยเหลือ แต่สุดท้ายขอยอมรับว่าโดนหลอกมาเหมือนกัน แต่ก็จะไม่ขอพูดอะไรอีกแล้วภาพจากเรื่องเล่าเช้านี้ ถ้าชื่นชอบข่าวสารดีๆแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ไว้ให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ